แอลกอฮอล์ 70% ก็เราก็จะพ่นไปในบริเวณรอบๆ ให้มันไปทำการควบกับตัวโควิดที่อาจจะอยู่ในอากาศ
โอ้โห
ก็ต้องป้องกันเอาไว้ครับตั้งแต่มันระบาดหนัก
โอ้โหนี่คือคุณพิชาภพนะคะ
ๆครับ เรียกว่าพ่นตามแนวทางเดินเลยครับ
ก่อนจะเริ่มงานนี่เหมือนกับว่า ยุ่งจะตายไปด้วยเหมือนเป็นแมลงที่แบบบินผ่านมาแล้วโดนฆ่า
เท่านั้นไม่พอนะฮะหูฟังก็ต้องเอามาเปลี่ยนด้วย
อ๋อมีหูฟังของตัวเอง
ใช่ครับ นี่พอมาภาคสตูใหญ่ๆก็ต้องใช้หูฟังแบบนี้ด้วยครอบหู
อ๋อเขาก็ต้องแบบปลอดภัย
ของตัวเองหมดเลยครับ ตอนนี้
อ๋อไม่ใช่กับคนอื่นเวลากินข้าวนี่คุณพิชาภพได้ข่าวว่าไปแอบกินคนเดียว
ผมนั่งกินในรถเลยครับ
อ๋อไม่ พบปะผู้คน
ก็ไม่กล้ากินตรงที่มีคนอยู่เยอะๆอะครับ
ไม่สุงสิงกับใคร
ใช่ครับ ช่วงนี้ก็กลายเป็นคนสันโดษไปเลย จะไม่มีคนคบแล้วเนี่ย
อ๋อ
กินในรถสตาร์ทรถยอมเปลืองน้ำมันเลยอ่ะ
คุณไม่คบเขาหรือเขาไม่คบคุณคะ
เออมันจะสองอย่างผสมกันนะ <laughs> แล้วก็เอาโควิดเป็นตัวอ้างไปเลยว่าเอ้ยมันจริงๆมันไม่ใช่หรอกจริงๆคือไม่มีคนคบ
อ๋อจริงๆเขาไม่คบเรา
ถูกต้องฮะน่าเศร้า
<laughs> น่าเศร้า โอเคก็วันนี้เจอกับพี่โอพิชาภพนะคะพี่โอจะมาพากย์นะคะ
ครับผม
ก็เลยเห็นกำลังทำพิธีอะไรแบบสาดแอลกอฮอล์อยู่ยุ่งก็เลยขอถ่ายไว้สักหน่อยละกัน นี่ก็เป็นความปลอดภัยระดับ 1 2 3
ใช่ครับ แต่ต้องระวังดีๆนะฮะบางทีหยิบขวด
ของ อือฮึ
DDT มา
<laughs> ก็อาจจะช็อกได้
อืม
โอเค เดี๋ยวเริ่มทำงานกันแล้วนะคะ
ครับผมวันนี้ศึกหนักเลยขอคิว3
ก็
ชั่วโมงเนี่ย
เฮ้ย
ก็จะใช้30 นาทีเสร็จ
สำหรับซีนแรก
<laughs> โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
โอเค โอเค งั้นบ๊ายบายนะ ขอบคุณนะคะ มาทักทาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ <laughs>